อ๋อสวัสดีครับนักเรียนครับพบกันในคลิปรายวิชาเทคโนโลยีนะครับวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับการค้นหา ข้อมูลนะครับ หัวข้อในคลิปนี้ก็คือ การค้นหาข้อมูลนะครับตัวชี้วัดป ห้าทับสาม นะครับใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกัน ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับอธิบายเกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลวิเคราะห์ เกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลนะครับมีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ เอาละครับนักเรียนครับ การค้นหาข้อมูลนะครับเราสามารถที่จะค้นหาข้อมูลได้โดยใช้อุปกรณ์ เทคโนโลยีต่างๆนะครับเช่นอาจจะใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะโน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ เปิดผ่าน ค้นหาผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ นะครับมาดูกันเลยนะครับ ทีนี้โปรแกรมสำหรับเปิดเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตเรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ หรือ เอ่อเรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์นะครับเช่นจะเป็น เอ่อ Internet Explorer นะครับหรือจะเป็น Google Chrome นะครับก็ได้นะครับ หากแต่หากว่าเราจะเลือก เอ่อใช้ Internet Explorer นะครับก็คลิกที่ปุ่ม สัญลักษณ์รูปหน้าต่างนะครับ Windows นะครับแล้วก็เลือก Internet Explorer นะครับ หรือคลิกเมาส์ที่ไอคอนของโปรแกรมโดยตรงนะครับ หรืออาจจะใช้ โปรแกรมที่เราคุ้นเคยกันก็คือ Google Chrome ก็ได้นะครับ อ่ามันก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ใน ตัวโทรศัพท์ก็มีนะครับในตัวโทรศัพท์ก็มีนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับหน้าตาโปรแกรม ในสองโปรแกรมนี้มันจะแตกต่างกันนะครับนี่โปรแกรม Internet Explorer นะครับจะมีลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะครับ ส่วน Google Chrome นะครับ ก็จะมีลักษณะหน้าตาที่แตกต่างกัน ตรงไหนกี่จุดบ้างนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีแถบนะครับก็จะมีปุ่มย้อนกลับใช่ไหมครับ Internet Explorer ก็จะมีนะครับ แถบที่อยู่ ของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ชื่อเว็บไซต์นะครับตรงนี้ใช่ไหมครับ แสดงพื้นที่หน้าเว็บนะครับ นะครับการค้นหาข้อมูลที่สนใจทางอินเทอร์เน็ตนะครับเราจะต้องป้อนที่อยู่ของเว็บไซต์ลงไปในโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ก่อนนะครับแต่ถ้าไม่ทราบชื่อหรือที่อยู่ของเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถนำเว็บไซต์สืบค้นข้อมูลมาใช้งานได้นะครับเว็บไซต์สืบค้นข้อมูลนะครับที่ได้รับความนิยมเลยนะครับก็คือ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นั่นเองนะครับ เว็บไซต์หรือเครื่องมือที่ใช้ สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเรียกว่า Search Engine นะครับ เครื่องมือนี้นะครับสามารถใช้ค้นหาข้อมูลได้ มากมายนะครับเมื่อเราเปิดเว็บไซต์ Google ขึ้นมานะครับหน้าจอของเว็บไซต์ก็ จะปรากฏดังภาพที่เราเห็นนะครับ แบบนี้ใช่ไหมครับคิดว่าหลายๆคนคงเคย เปิดขึ้นมาค้นหากันใช่ไหมครับ เอาละครับ ทีนี้เมื่อเราเปิดแล้วนะครับทีนี้เรามาลองมาดูตัวอย่างนะครับในตัวอย่างนะครับก็จะ ค้นหา คำว่าศาสตร์พระราชานะครับ จะค้นหาคำว่าศาสตร์พระราชานะครับ ก็ป้อนคำที่ต้องการ สืบค้นลงไปนะครับก็ป้อนลงไปเลยศาสตร์ ศาสตร์พระราชานะครับที่ช่องสืบค้นนะครับ ก็จะสังเกตนะครับก็จะมีข้อมูลต่างๆแสดงออกมา ให้เราเห็นนะครับมากมายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ เมื่อเราป้อนลงไปแล้วกด enter นะครับบนคีย์บอร์ดนะครับก็จะมี ข้อมูลเยอะแยะเลยใช่ไหม ก็จะมีข้อมูลเยอะแยะเลยนะครับดังภาพนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับที่เราได้สืบค้นก็มีอยู่มากมายนะครับหากเราสนใจข้อมูลไหนนะครับเราก็แค่ เอาเมาส์ไปกดนะครับเอาเมาส์ไปกดที่ ลิงก์นะครับเพื่อให้แสดงออกมานะครับ ก็ มันก็ไปยังหน้านี้นะครับหน้าเว็บไซต์ ของเอ่อ เว็บนั้นที่เรากดเลือกนะครับ ดังตัวอย่างภาพเห็นไหมครับ อ่า นี่ครับเมื่อเรากดมา ก็จะแสดง เว็บไซต์ปรากฏขึ้นมานะครับ ทีนี้ เมื่อเราได้ข้อมูลที่เราสนใจแล้วหรือกำลังศึกษาในเพจต่างๆที่สนใจนะครับ ถ้าต้องการย้อนกลับ ไป ก่อนหน้านี้นะครับก็สามารถ ใช้เมาส์คลิกนะครับที่ปุ่ม ย้อนกลับได้นะครับเราไม่จำเป็นต้อง ปิดนะครับไม่จำเป็นต้องปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับเราแค่ กด ปุ่มย้อนกลับนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นลำดับ ไปนะครับที่เราย้อนเราเข้าหน้าไหนเป็นลำดับมันก็ ย้อนกลับไปเป็นหน้าเป็นหน้าเป็นลำดับการนะครับ เอาละครับทีนี้มาดูตัวอย่างที่สองนะครับ ก็ <coughs> จะสืบค้นนะครับถ้ากำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทนและสนใจพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ถ้าใช้ คำสืบค้นว่าพลังงานทดแทนนะครับ สิ่งที่ได้จะเป็นความหมายกว้างๆนะครับเกี่ยวกับพลังงานทดแทน แต่ถ้าระบุให้ตรงประเด็นนะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ สิ่งที่ได้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ พลังงานแสงอาทิตย์โดยตรงนะครับ ดูตัวอย่างดังภาพนะครับเห็นไหมครับพลังงานทดแทนถ้าเราพลังงานทดแทนอย่างเดียวนะครับจะมีอะไรบ้าง พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานความร้อน ใต้พิภพ พลังงานชีวภาพพลังงานชีวมวลพลังงานน้ำ พลังงานอะไรจากขยะนะครับ โรงไฟฟ้าพลังงานจาก ขยะเห็นไหม ถ้าเกิดว่า เราพิมพ์พลังงานทดแทนลงไปสิ่งที่ได้มันจะกว้างมากนะครับแต่ถ้าเราพิมพ์คำว่าพลังงานแสงอาทิตย์ไป ให้ระบุเลยนะครับสิ่งที่เราได้นะครับก็คือ เอ่อ สิ่งที่เราอยากรู้โดยตรงเลยนะครับมันจะเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์โดยตรงเลยนะครับ เจาะจงเลยครับก็คือการใช้คำแบบเจาะจงนะครับ อยากรู้อะไรนะครับ เอาละครับถ้าต้องการค้นหาเฉพาะ รูปภาพล่ะก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับโดยพิมพ์ นะครับพิมพ์ไปตรงที่ช่องค้นหาเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเรากดคำว่า นะครับ ค้นรูปเท่านั้นนะครับ มันจะมี ทั้งหมด รูปวิดีโอข่าวสารแผนที่นะครับ ก็ถ้าจะเลือกแบบวิดีโอเราก็กดวิดีโอไปนะครับ ก็จะมีให้เฉพาะวิดีโออย่างเดียวเลย นะครับ เอานะครับนักเรียนครับ สำหรับ ในคลิปนี้นะครับก็เกี่ยวกับการค้นหานะครับและครูมี กิจกรรมให้นักเรียนทำนะครับท้ายคลิปนะครับก็คือกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ เรียนรู้บนอินเทอร์เน็ตนะครับวัตถุประสงค์ก็คือ ประยุกต์ใช้การค้นหาข้อมูลกับเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับหรือโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ใครแล้วแต่ ใคร จะมีนะครับ แล้วแต่ใครมีนะครับเอาละครับวิธีปฏิบัตินะครับข้อหนึ่งนะครับนักเรียนค้นหาข้อมูล และภาพเกี่ยวกับธงชาติไทยโดยใช้คำค้นว่า ธงชาติไทยนะครับระบุคำค้นไปเลยว่าธงชาติไทยนะครับ ทีนี้โจทย์ที่จะให้นักเรียนตอบนะครับมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันนะครับ ข้อสองนะครับนักเรียนค้นหาข้อมูลแล้วตอบคำถาม แล้วตอบคำถามต่อไปนี้นะครับหนึ่งประเทศไทยมีธงชาติมาแล้วกี่รูปแบบ แต่ละรูปแบบมีลักษณะอย่างไร นะครับอันนี้ก็เขียนคำตอบไปนะครับ สองธงชาติไทยแต่ละรูป แต่ละรูปแบบใช้ในช่วงพศใด เขียนคำตอบให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่สามกันนะครับ ธงชาติไทยในปัจจุบันมีลักษณะของสีเป็นอย่างไร นะครับ เขียนคำตอบไปข้อสี่นักเรียนพิจารณาข้อมูลและตอบคำถาม ดังนี้หนึ่งข้อมูลมีความสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการหรือไม่อย่างไร สองข้อมูล ได้มาจากแหล่งใด มีความน่าเชื่อถือ หรือไม่เพราะเหตุใด สามใครเป็นผู้เขียนข้อมูลนั้น สี่ข้อมูลนั้นนำมาเผยแพร่ เมื่อใดนะครับ คำถามมีทั้งหมดสี่ข้อใหญ่นะครับ แล้วก็หกข้อย่อย เจ็ดข้อย่อยนะครับนะครับ คิดว่าน่าจะปฏิบัติภารกิจ ในคลิปนี้ได้สำเร็จกันทุกคนนะครับ หากนักเรียนคนไหนนะครับยังไม่เข้าใจในเนื้อหาในคลิปนี้นะครับนักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปชมใหม่ได้นะครับ หรือใครยังไม่เข้าใจคำถามนะครับก็ ย้อนคลิปกลับไปใหม่ได้นะครับเอาละครับนักเรียนครับสำหรับในคลิปนี้นะครับครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับนักเรียนครับ